ไอ้หมอเป็นไงบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะ
ลูกไผ่ต้องซอยขวานะ
กับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ ย่าว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้นี่ค่ะ
เต้นซอยขวาตันว่า
มาซอยขวาสิมาจมเนาะ
ยามาต้องเต้นเต้นซอยขวาประจมเป็นอย่างแล้ววะ
อีหยังก็ค่ะย่า
เฮ็ดหมดตัวอย่างจ้าสวัสดีค่ะ
เต้นซอยขวาเต้นซอยไม่ยา
อันนี้ อันนี้ย่าอันนี้ย่ารองค่ะ ย่าใหญ่ ย่าใหญ่อยู่ในบ้านค่ะกำลังวุ่นวายกับนางสัตว์ประหลาด
อืม
นางสัตว์ประหลาด นางสัตว์ประหลาดกับชาติมาเกิดอยู่ค่ะ พาจะพานางสัตว์ประหลาดไปไหนไม่รู้ค่ะ
เออ
อันนี้ย่ารองค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยถูกกันหรอกค่ะ ไม่ค่อยกินเส้นกันเพราะว่าย่ารองไม่สวยค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ย่าไม่สวยเท่าลูกสะใภ้ค่ะ
ยาร่องบ่เสียสวย
<laughs> หุ่นหุ่นย่าใหญ่ออกมาแล้วหุ่น อันนั้นย่าใหญ่ค่ะ อันนี้ย่ารองค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ยาร่องก็ต้องสิเป็นแนวอื่นล่ะล่ะป่วยแล้ว
ย่ารองกับป่วยปีแล้วค่ะ นะคะ
เพราะแต่ออกงานเลยป่วย
โอ้ยถ้าสมมติว่าย่ารองป่วยปีเนาะ
ได้
เอา
ครับ
หนี้สินก็เป็นของลูกไผ่หมด
มากับใคร
ว้ายเฮ็ดจั่งใดนี่บ่ได้เฮ็ดเงินเอ้ยบ่ได้เฮ็ดซาปนกิจไว้ต้องฝากเฮ็ดซาด้วยนี่เนาะ
ฮะ อะไรแพ้มาไหม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
ต้องฝากเฮ็ดเงินซาปนกิจไว้ค่ะ
ไหนเราก็บักแพ้ มาส่ง บักแพ้แป้
นู่นค่ะอนอัวพ่อครัวใหญ่ค่ะ
กำนันแพ้
มันแพ้อยู่ขอนแก่น
บ่มาว่าจะมาบ่บ่เมียนดิ
พ่อครัวใหญ่เฮาค่ะ มากับบ่เอิ้นข่อยเด้อ
เรื่องอยู่
เออ
ห่วยเอิ้นหยัง
เอิ้นตัว
บ่ได้อยู่นครแหม
เพื่อนอยู่ใกล้ๆกัน
บ่ได้อยู่ทันแหม
อันเขาเจ้าถามเบิดบ้านเนาะไปเฮาไปเบิ่งนายวิหคเนาะอันมื้อวันที่เท่าใดก่อน เบิ่งหนึ่งอันนี้ เออไปเนาะมื้อแรงว่าซั่นว่าไปมื้อแรงอีหยังค่ะเจ้าข่อยเป็นผู้ล่ำแท้ๆอันกับยังบ่มีอันอันนี่แว่ว่าสิได้ล่ำหมู่เจ้าคือสิไปเบิ่งซั่นดอก
โอ้ยหนีเท่ากู ห้ามละ เอาไหม
แล้วฝันวางเลย
หมู่เจ้าคือสิเก่งแท้ซั่นดอก ให้บ้านอันสิขนกันไปเบิ่ง เขาไปเบิ่งอันที่จงอางเนาะมื้อแรงว่าซั่นว่า ค่ะไปโลดซั่นดอกแต่ข่อยก็บ่ได้นั่น ไปค่ะเดี๋ยวไปดูลูกๆก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะลูกๆซ้อมถึงไหนแล้วทำหน้าที่ถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยว ใครจะได้รับเงินเพิ่มใครจะโดนหักเงินก็ข่าวนี้แหละค่ะ ขมักเขม้นหน่อยจ้า
ไปกับแม่ ไปกับ ไปอยู่
ขมักเขม้นทำหน้าที่ นางสัตว์ประหลาดกับชาติมาเกิดอันนี้ย่าใหญ่นี่อันนี้ย่าใหญ่ค่ะ
สวัสดีแฟนคลับจงอางนะคะ
ย่าใหญ่ย่าใหญ่ค่ะกับกำลังควบคุมนางสัตว์ประหลาดกับชาติมาเกิดอยู่ค่ะ
ให้เด็กทำงานอยู่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูลูกๆของเรา เบบี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะมาสัมภาษณ์พิเศษให้คุณผู้ชมดูแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาสัมภาษณ์พิเศษว่า